ซือหมูกตัวใหญ่ยูย่งถ้าคูดอลอาข่าวเลยไปแต่แเสพเราไดาา้สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอื้อคุทุกคนเนาะที่ตามนะครับสม้มนี่ตอนเช้ามันจะชวนกันชีพาพี่พาน้องไปหาเนีน่ยไปเอาอันซีนหมูนะทุกคนเพราะว่าจะชวนซื้อซีนหมูน้เขาเนาะพูดละสองร้อยบาทนะเป็นเงินล่ากับประมาณแสนหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวติดตามครับส้มไปเบื้องน้ำกันเลยเนาะว่าพูดละสองร้อยบาทหรือว่าแสน็นหนึ่งมันสิได้ลายสไหยเดี๋ยวไปกันเลยนะทุกคนตอนนี้เขาจี้อยู่นะมะฮ่องแล้วกะ,ะโหถือว่าตัวนี้ตัวใหญ่ทุกคนเลยนี่ตัวในะหญ่เนาะก่อนะะอนี้ตัวน้อยน้อยบนนี้ตัวใหญ่เลย,อยทุกคนชุดนี้เขาเอ็ดพูดละสองร้อยคือเก้านะถือว่าชุดนี้นนะเพิ่นเอด็ด เอสซาวพูดนะทุกคนพูดละสองร้อยคือเก้าแต่ว่าโตมันใหญ่นะชุดก้อนเขาเอสซีพูดเพราะว่าตัวมันน้อย <c oughs> ถือว่าใหญ่อยู่เลยถือว่าคนมาเอาก็หลายอยู่เลยทุกคนเลย เอาบ่วดตอาอ้ว้หกตูชื่อยู่ื่อส่หัดยินดหกตูเยอะเนาะพูดร้นีเวร้อยแล้วกีแลวก็พูดพูดหนมันอีกีแล้วก็เอกมาพดนน้ำแล้วก็พูดหนังมันพูดออกขาวลิเนขาวคักเลยรนะ หมูตัวเมย์เนาะน้านมมันกะขูดอลาขาวเลยเป็นเต็บแล้วได้ถืวตัวใหญ่เงียอบนี่ ตอนนี้ก็คูดจีแล้วเอามาคูดโค่นะคนได้ปาดแต่เนี้ว่าผลกระตกยิมย้มแย้มยิ้มแย้มยิ่มืดอะไรเนาะทุกคนก็ผลกระตุกทุนก็ผลกตกถือหมูก็ตัวใหญ่อยู่เลยตอนนี้เขาก็ปาดแล้วนะทุกคน

ปาดแล้วออามาสวยนุมาแดงมาแดงสามขาขาที่สี่ขาที่สี่อปาดปาดสวยผู้สวย่ง้มู โม่ก็ซำโง่ลเลยตั้งสาวพูด <laughs> นี่ก็มาอยไปนี่อันี้ไว้ปัน่นไอตุกอพูดเลยนะ ตอนนี้เขาโค้งยังไม่เล้วอยู่ทุกคนปลาซีมันอ่อดนะเนี่ยแหละเป็นก้อนนี่ยมันเชื้อมีอะไรใ้ต้องเป็นไหมแหละโอ้โหเดกยี่พันดีมาเบลล์แล้วเนี่ทางบคุณกระโคกระดุกนะโอ้ยซอยเดียวเฮ็ดนะทุกคนมันยังเลี้ยวไวๆนะหลายคนก็ซอยกัน ว่าผลกระตุ้งอย่างเงี้ยลงมาอยู่น้ำอ้อยหน่านำบีขาดจากรอบนะคือว่าซิ้นสดๆเลยของแกม้มบ่อันนี้ก็ผู้ส่อยก็ส่้อยทุกคนผู้ปัน่นก็ปันป่นนะสรอยเดียวเพราะว่าผลตกพอลลูกแม่ผนา ปันเอ็ดซาพูดนะทุกคนเนะ่ยวันนี้กระปันใกล้สีลแล้วแล้วได้พ้นได้หลายเติบละกินไม่ไหวเด้่อเข้าเรื่องจมูจานได้ไเออผลตกลงมาจ่ซำ ทั้งยีรากชามันได้ดีลอย่าบปหีบิบโอ้ทางด้ยนนี้กรปันอะเล้วทุกคนเลยโอ้ถือเวลาอยู่ได้พูดหนึ่งกันแชโบ่โอ้ อีกคนตอนนี้เขาก็มา่ง่อยไปเทียบ้อยเนาะเพราะว่าข้ามันลุมก็คืองูนี่นะหว่ได้บีลายก็เลยนะใหนีเอยลื้นก้อนนี่เลยวก้อนีนกได้ต้มลาบอะไรทุกคนเพราะว่าอันแก่งลูกโค่นะเขากินดุละ วันนี้เ้าสิีได้ลาบเอาเนาะลาบกินไส้เบอร์พักหอห่อมาทุกคนจะได้แซ่บๆนะมอห้าสิีต้มเสือกัน้ำกับประมาณนี้ละแต่ตอนนี้ค่อยปิ้งมันมันอยู่นะทุกคนนะ<ม>่ะนี่อันนี้วมม่ามันทุกคนเลยนี่อันนี้ปิ้งซีนมัน โ้มันแห้งอะเลยนเ,นเนี่ยไม่ได้ห้าก็จะได้อันต้มลาบอันต้อนอันนี้กระดูกมันต้มลาบเอาไม่น,น,นะตีนมินุ่มเนี่ยนะเพราะว่าโคเนี่ยกิีดอรอด เอามาซอยลาบนะได้ตีนมานั่นนะนนมาาดได้ค่อยนะเอาเพิตีนนึงต้มซื้อเบอร์มางค่าเลยทุกคนเลยเพราะว่ามันค่าข้าวนะต้มเพมันซุกแล้วเอาเอามาซอยลาบได้ทุกคนนี่ถือได้หลายเต,บตอาาบ์ไปวาดเป็นสิได้ป่งเพราะซุกแล้วต้มตะหิงเลยทุกคนเอามาซอยลาบได้ทุกคนเลยมัมือน,นเป็นเมนูกิน อิตะโคตะแกงกะบโรอดได้ต้องเปร้นแน่นะทุกคนตอนนี้มาวาดเป็นกระชอยสีได้ลาบได้วันนี้เลยว่าต้มซุกแล้วนะลาบเพื่อช่วยดีช่ยตอนใหญ่กันเลยนะนมื้อน,นี้ได้กินลาบหมูทุกคนเลยบุ้ยค่อยสีเขาบวชเพิ่นลาบมื้อนี้ทุกคนเลย เป็นคนเฮ็ดกอนจัหน่อยนึงเป็นเมนูก็ต้องเป็นคนเฮ็ดน้ำประวัติเพื่อซอยสีแล้วนะทุกคนเฝ่กสีได้ซอยเบอร์พักต่อบนี้นะส่วนคอน่อยกับจัหน้อยกึสีได้โคมะคิดนะผักโบหอมเข้าเกมพร้อมเลย ไปีนมาคิดโป้ดทุ่นเลยหมดละ่เ um, ขียนขึ้นมาโค้ดเ่ย Gần đây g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 ần ว่าอามราิดโค้มันและไวกดวันนี้ใหาสีมาได้ซีมาปุ่งได้วันนี้ได้ระวัดเป็นปุุงได้คอยตามมาคิดเธอดีชื่อเบพบดเลยบอกอคิดไ่ะเพ็ดได้อาเพด็ดเพด็ดจะแท่แ กูชื่อกับตำมาเลยเื่็้วเสิลลายก็นได้คอยน้ำนอยนึงเวันนี้ลาบหมูคนนี้อ ยังจะเห็ดแตะลอยเท็ดเๆ็ดเท็ดเกินมหมนี่เนี่ยละชิมมึกเลยฮะมาเล็่บเลยมาทุกคนกินลาบหมูได้ไปน <teenage> okay, ี hmm. hmm. ้เลยจะได้ตากไปกินนะทุกคน แจำไถยน้อยมันโจมมากินนะเอ๊ะคือดูสาวดูสาวก็ไม่เฮาเห่นมาทุกคนกินข้าวนี่นี่ลาบหมูได้ไหมคนเลยโอ้พักก็ไปได้กินอะไรนี่หอมชุยชุยกินเนาไว้มนุษย์กินเนาไว้เดินข้าวแล้วมาหนิอืมลาบหมูทุกคนเลยนี่ มันนี้เป็นเมนูลาบเอานะในแซบอยู่ไปก,กินข้าวมันนี้นมามาทุกคนกินข้าววันนี้แซบแบอน ก่อนจบมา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 เก็บเบอร์แล้วขอบนิยวเลยนะสุดยอดเลยเห็นทุกคนตอนนี้จะชอนกกินข้าวกินน้ำอีบไปที่เรียบร้อยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จีโคอจบลงเิ่นนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพบพร้อมได้ไหมขอบใจผู้ติดตามและครับส้มบ๊ายบายทุกคน